มีการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองไม่ว่าจะทางอินเทอร์เน็ต นะคะหรือสอบถามเพื่อนครูที่มีความรู้ในด้านต่างๆสม่ำเสมอนะคะ ถ้ามีปัญหาก็สอบถามกัน นะคะ การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการ ก็จะเป็นวิทยากรในด้านหลักสูตรนะคะหลักสูตรสู่ห้องเรียนในสาระวิทยาศาสตร์ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกข้อสอบ พรี โอเน็ต ในระดับเขตนะคะ และได้เป็นคณะทำงานในการจัดทำนวัตกรรม เสริมทักษะกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ชั้นป หก ซึ่งส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทาง ชั้นป หก สูงขึ้นนะคะ แล้วก็มีการเผยแพร่ผลงานทางเว็บไซต์ อย่างมากมายให้ คณะครูได้ชมนะคะ สี่จุดสี่ ก็คือการรักษาชื่อเสียงปกป้อง ศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติ ก็ร่วมเป็นร่วมกิจกรรมวันครูเพื่อระลึกถึงพระคุณของครู เป็นสมาชิกครุสภา เผยแพร่ผลงานแก่เพื่อนร่วม ห้าจุดหนึ่ง นะคะ ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การเอาใจใส่และถ่ายทอดความรู้หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนหรือหวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าชื่อเพื่อน ห้าจุดสอง การเอาใจใส่ต่อผู้เรียนและผู้รับบริการเป็นความนะ ซึ่งจะดูแลนักเรียนไม่ว่าจะเป็นด้านดื่มนมก็จะมีการบริการให้ดื่มนมตรวจสอบวิชาชีพและแบบแผน ของตามพื้นที่การศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ห้าจุดห้า การมีจิตอาสาและมุ่ง มีจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวม การสอบโอเน็ตมีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น ค่ะ
เอาเราคนข้างนอกเนาะ
ค่ะ อยู่ข้างนอก
อ่าคนข้างนอกเอาดู มีวินัย การมีวินัยในตนเองนี่ อ่ายกตัวอย่างที่ชัดๆเลยอืมที่ตอนที่สามการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม
เหมาะสมนะคะ
อืม ที่บอกว่าเราดำรงชีวิตตามแนวทางหลักหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ที่เป็นรูปธรรมที่สุดคือ ในตัวอาจารย์ที่
ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
ไม่ใช่ใจไม่เพียงอืม
ก็ดีค่ะทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ เห็นว่าที่บ้านนี้ก็จะ
อืม
ประหยัดกันนะคะ
หัวมี
แล้วก็พยายามหา พวก เอ่อเรียกว่ากิจกรรมเสริมนะคะอาชีพเสริมให้กับตนเอง
อืม เช่นเอ
ครอบครัวเลยค่ะ
อเออ
อันนี้ที่เห็นชัดที่สุด
เมื่อกี้เห็นแต่ส่งเสริมนักเรียนฝากเงินฝากทองตัวเองฝากไหม
ฝากค่ะ
บ่มีเงินในบัญชีในอะไร
ถึงจะมีในบัญชีของนักเรียน ในบัญชี
มีเยอะไหมนี่ ถึงหลักหกหลักเจ็ดหรือยัง
<laughs> โอ้โห เนี่ยหลักหลักเจนนั้นอย่างอื่น <laughs> ในสหกรณ์
อ่า
อาคารไม่รู้กันค่ะ
อื มอ่ะ
<laughs> เพราะต้องเอามาลงทุนใช่ไหมคะ
อะไรอืมกู้มาลงทุน
ค่ะ
อืม อ่างานที่ศึกษาค้นคว้าที่เริ่มสร้างสรรค์เนี่ยที่เราทำเนี่ยมันมีเยอะไหม
ประเภทเดียวกัน
อืม
อย่างนั้น เป็นโครงการได้ไหมคะของซ้ำที่เรารับผิดชอบค่ะวิธีการ
โครงการ
ค่ะ
อืม
ที่ตัวเองรับผิดชอบ
อืม
สามารถส่งเสริมให้เรียนมีฝึกการออก
อืม อืม
โครงการนี้มี
นวัตกรรมที่ส่งเสริมให้เรียนการออมทำยังไง
ก็ ให้นักเรียนเห็นว่า อาจจะยกตัวอย่างนะคะนำเสนอโดยใช้สื่อยกตัวอย่างว่าคนนี้
อืม
ทำไมเขาได้แบบนี้ได้ทำไมถึงเขามีความสุข มีการงานที่ดีหรือ มีฐานะที่ดีได้เขามาจากไหนอาจยกตัวอย่างบุคคลที่
อืม ประสบผลสำเร็จ
ค่ะที่อาจจะมาจากความยากจน
ยะฐานะมาเนาะมันก็แต่การประเมินด้านหนึ่งด้านสองไม่เกี่ยวกับด้านสามแต่ว่าก็ต้องถามโยงว่าเราทำเรื่องตรงนั้นไปอะไร แต่ว่าเวลาเราได้ไปปั๊บเนี่ยก็ มันก็จะเป็นคุณสมบัติอันหนึ่งพออาจารย์ได้ปั๊บอาจารย์ก็จะได้มาเป็นกรรมการประเมินคนต่อไปบางทีเราเลือกเขามา ในการประเมินต่อไปเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจะเชิญเราไปคุยตอนไหนบรรยายตอนไหนให้ฟังเพราะฉะนั้นในองค์ความรู้สาระที่เราทำเราก็ก็มี เรามีแล้วอาจารย์ก็มีอย่างดีอยู่แน่นอยู่เราก็ อยากให้เป็นอย่างนั้นบางทีเราทำสาระนี้บางทีก็พอถามไปก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับสาระที่ตัวเองทำ เวลานี้มันก็ดูไม่ไม่สง่างามแต่อาจารย์ก็เป็นคนที่รู้เรื่องนี้ก็สง่างามอยู่ในอย่างนี้ก็ชัดเจนการทำหลักสูตรการอะไรก็ชัดนะครับก็เป็นคนที่ทำ
ตอบได้ชัดเจน
มีความรู้ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติได้อย่างดีก็ก็ดีก็ชื่นชมชมเชยว่าก็ใช่อยู่นี่คือของจริง เวลาเราได้มาปั๊บบางทีเราก็ไม่รู้เดี๋ยวก็คนนั้นคนนี้ถ้าผมไม่ เออถ้าจะไปดูวิทย์ไปดูที่ไหนบ้าง
อืม
เนี่ยถามผมมาผมก็จะต้องโยนมาทางนี้แหละ
อำปืน
เออมาดูที่ก่อนเลย
โยนมานาโพนี่แหละค่ะ
ไปอำปืนก่อน
เออเสร็จแล้วก็เอาเลย
นโพก็อำปึนสนวน
เสร็จแล้วก็เอาแล้วใครพอจะเป็น
เออ
อ่าวิทยากรได้ก็จะเนี่ยทางนี้อย่างเงี้ยมันก็จะต้องมี มีตัวตายตัวแทนได้ เออไปมา
ตรงนี้ละมั้งจะได้ส่งตัวแทนของเครือข่ายนะ
อืม
เอ้ยไป
คะท่าน
เออ
<laughs> ตรงนี้แหละ
ไม่ก็หลายคนเดี๋ยวเพิ่งมาเห็นเออเออก็ดีนะนะโอเค
ไอ้รุ่นพี่ก่อน น้องตามตามที่ไปที่ก่อนค่ะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยว
ค่ะ
เปิดคะแนนมัน
ชื่นชมนะคะ
อืม
ชื่นชมเขาแต่แรกลึกๆมาแล้วตลอดบางทีหนูก็ได้อาศัยเขาละค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งคือโสดสอง
อืม
นี่
คล่องตัว
เออขึ้น
นี่
อ่า
เออ
มีเวลา
คนเนี้ย ไม่มีภาระ
เดี๋ยว ทดสอบเป็นยังไง
อันนี้ก็
ตัวนี้นี่นี่
มีอะไรก็เยี่ยมชมนะคะทำมาแล้วอยากให้ท่านได้ชมทุกอย่างเลยเนี่ย
รายงานสองเล่มเป็นรายงาน รายงานสองเล่ม
แล้วเวลาตัวจริงที่เราเอาไปใช้อะเราได้บันทึกไหม ตรงนี้
มีบางอันยังไม่บันทึก
เออเขียนด้วยเวลา
อืม
ถ้าเราปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้สมมติว่าเราใช้หมึก
ก็จะ
เนี่ยมันจะเห็นภาพร่องรอยถ้าเราไม่ทำแต่ละปีไปมาเราก็จะมาทำ เราก็เขียน เขียนตรงนี้ไปเมื่อเรา เราอาจจะมีตรงไหนบ้างก็อาจจะเติมด้วยหมึกแดงหมึกเขียวอะไรก็ได้เห็นว่า
อืมค่ะ ร่องรอยนักเรียน
แผนที่เราเนี่ยนำไปใช้สอนจริง
จริงค่ะ
อืมถ้าเราทำเปลือยอย่างเงี้ยมันก็ มันจะเป็นลักษณะว่าถ้าคน
ก๊อกก๊อกก๊อก
ที่เขามาประเมินเขาก็จะบอกว่าเหมือนเราเอามาจากแผ่นอะไรซีดีอะไรซึ่งไม่ได้นำไปสอนจริงเพราะฉะนั้นเวลาเราเนี่ยก็คือเราต้องมามานะมามาเขียน
ต้องเชิงประจักษ์ในการสอนด้วย
ครับก็เอาตัวนี้แหละไป ไปถึงถึงแม้ว่าเราจะเตรียมตัวมากิจกรรมย่อยๆในกระดาษเศษก็ช่างแต่ว่าพอกลับมา เราอาจจะมานั่งตอนตอนตอนท้ายชั่วโมงหรือว่างๆก็เขียนไปว่าที่เราสอนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตรงไหนบ้างกิจกรรม
ที่ ท่านสนคะ สมมุติว่าเคยแนะนำเนาะคือคือก่อนที่มันมันจะเป็นเล่มนี้นะเคยแนะนำเขาว่าใส่แฟ้มก็ได้
อืม ใช่
ใส่แฟ้มตัวตัวที่ใส่แฟ้มเพื่อเรารู้ว่าหน้าสมมติว่าเราทำแผนไปเนาะ
ก็ก็ได้ อืม
ส่วนหน้านี้เรามีปัญหา ในปีในปีเนี้ยค่ะในปีสปีห้าสามมีปัญหาเราก็จะขีดเขียนร่องรอยแล้วก็
อืม
อืม
จะมีแทรกแทรกหน้าห้าสิบหกเนี่ย แทรกใหม่
อืมอืม
แล้วก็เขียนไปทับว่าปีห้าสามแทรกแก้ไข
อืม ปีห้าสี่ต่อไปจะใช้ปีห้าสี่อะไรเงี้ยเออได้ได้ครับได้
ปีเออปีห้าสี่อะไรแทรกแทรกเสร็จแล้วไอ้ตรงบันทึกตรงนี้หนูก็ใช้วิธีการแนะแนวครูโรงเรียนว่าไอ้เนี่ย ให้แทรกอันนี้ซุปปีห้าซุปปีห้าสามเนาะแล้วก็มีปีห้าสี่ปีห้าห้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแทรกไปเลยแต่ใช้แผนอ๋อ
อืม
คือใช้เจาะใส่ใส่
เล่มตัวเดิม
ตัวเดิมครับ
แฟ้ม
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งในในในกรณีที่เรายังไม่ได้ทำแบบสมบูรณ์
อ๋อค่ะ
เราก็จะผ่านกระบวนการว่าเราเคยผ่านแผนนี้เคยผ่านกระบวนการปรับปรุงและแก้ไขมาแล้ว
นี่มา อืม
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ
ใช่
หนูหนูแนะนำถูกใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อจ้ะ
คะเพราะว่า
ถูกถูก
จ้ะ
เพราะ
ถูกอย่าง
ใช่
ว่าไป
นั้นได้ อาจจะใช้ดินสอเขียนตรงนี้ก็ได้มันก็ได้เหมือนกันใช้กระดาษก็ดี
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเห็นภาพ
อืม
เหมือนกับที่เราอ่านหนังสือเรายังติ๊กเน้นขีดนู่น
ชัด เออ ครับนั่นแหละ
<laughs>
ขีดนี่เนี่ย
ค่ะ
ได้ได้นั่นแหละ
เกือบปฏิบัติจริง
ใช่
เวลาทำถูกแล้ว
แหละให้เขารู้
ใช่ค่ะ